เคยเจอปัญหานี้ไหมคะ เวลาไปเลือกซื้อเมล็ดกาแฟ เลือกซื้อทีเนี่ยต้องซื้อ 250 กรัม 500 กรัม ซึ่งบางทีเราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะชอบเมล็ดกาแฟนั้นไหมนะคะ วันนี้นะคะสำลีมี Platfrom หนึ่งอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ แพลตฟอร์มนี้นะคะ ชื่อว่า KOPH นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่า KOPH เนี่ยเขาทำงานกันยังไงทำไมสำลีถึงมาแนะนำ KOPH นะคะเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ AI ในการที่ช่วยเพื่อนๆเลือกเมล็ดกาแฟตามที่เพื่อนๆชอบค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่ Google นะคะและ search KOPH นะคะ แล้วก็กด dot แล้วก็ co ค่ะ นี่นะคะเราก็จะเจอ koph.co เลย แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ หน้าแรกเนี่ยเขาจะถามเราว่าเมล็ดกาแฟสดแนะนำสำหรับคุณเริ่มเลย ให้เราคลิกคำว่าเริ่มเลยนะคะ นี่เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่าเรามีประสบการณ์ในการชงกาแฟที่ระดับใด ก็จะมีมือใหม่ มือสมัครเล่น มือดี แล้วก็มือโปรนะคะสำลีก็จะเลือกที่มือโปร <laughs> ต่อมานะคะเขาก็จะให้เลือกนะคะ ระดับความเปรี้ยวความหวานความเข้มตามที่เราชอบนะคะ ถ้าเกิดชอบหวานน้อย ก็กดที่ 1 ดาวนะคะ ถ้าชอบหวานมากก็กดที่ 5 ดาวค่ะ เพื่อนๆก็สามารถกดเลือกได้เลยนะคะสำลีก็เลือกเลย จากนั้นนะคะหน้าที่3เนี่ยเขาก็จะให้เลือกว่ากลิ่นและรสชาติกาแฟที่คุณชอบเนี่ยชอบแบบไหนนะคะสำหรับสำลีเนี่ยครั้งนี้สำลีจะเอามาทำกาแฟดริปสำลีจะเลือกเป็นโทนดอกไม้แล้วก็ชานะคะ แล้วก็กลิ่นรองสามารถเลือกกลิ่นรองได้ด้วยนะสำลีก็จะเลือกเลยค่ะปึ๊บแล้วก็กดถัดไปนะคะ นี่มาหน้าที่ 4 นะคะเขาก็จะถามว่าเราชงกาแฟแบบไหนเราจะเอาไปใช้ชงแบบไหนนะคะ ก็จะมีกาแฟดริป กาแฟเอสเปรสโซ่ moka pot เครื่องชงอัตโนมัติ French press AeroPress Chemex แล้วก็ cold brew นะคะสำลีก็เลือกเป็นกาแฟดริปนะคะ คุณต้องการให้บดเมล็ดไหม เราต้องการให้บดเมล็ดที่เราจะซื้อมาไหมนะคะ ซึ่งเมล็ดที่เราจะได้เนี่ยจะได้ปริมาณ 40 กรัมนะคะ เพื่อเอามา test ก่อนที่เราจะไปซื้อเมล็ดที่มันเยอะกว่านั้นนะคะสำลีก็จะเลือกไม่บดค่ะ เราเอามาบดเอง แล้วทีนี้นะคะ ต่อมาเขาก็จะถามเราว่าคุณชอบเติมอะไรลงไปในกาแฟ ชอบเติมไหม ก็จะมีกาแฟดำเลยไม่เติมเลย ชอบเติมนมแล้วก็ครีมเทียม ชอบเติมน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลเทียม น้ำเชื่อมแล้วก็นมหรือว่าผสมหลาย ๆ อย่างเลย ซึ่งครั้งเนี้ยสำลีจะไม่เติม ก็จะกดคำว่ากาแฟดำนะคะ แล้วชอบคั่วแบบไหนนะคะ ก็มีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มสำลีจะมาทำดริปสำลีก็จะเลือกเป็นคั่วอ่อนนะคะ ต่อมานะคะเขาจะถามว่าคุณซื้อเมล็ดกาแฟ 250 กรัมที่ราคาเท่าไหร่ เราชอบซื้อเมล็ดกาแฟ 250 กรัม ขนาด 250 กรัมเนี่ยที่ราคาเท่าไหร่นะคะสำลีก็จะเลือกเป็นสูงกว่า 700 บาท แล้วเราก็จะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะเลือกให้เราว่าเราเนี่ยจะได้เมล็ดกาแฟแบบไหนมาตื่นเต้นตื่นเต้ โอเค เขาก็บอกแล้วนะคะว่าเราได้เมล็ดกาแฟแบบไหนมา 4 แบบนะคะ แล้วก็กดคำว่าซื้อตัวทดลอง 4 รสค่ะ นี่ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะเห็นคำว่าชำระเงินค่ะ ซึ่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลด 10% แล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะ ลองไปกดกันนะ จากนั้นนะคะเราก็จะชำระเงินผ่าน QR code แล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่ลงไปนะคะ รอสักประมาณ 1-2 วันเราก็จะได้รับเมล็ดกาแฟแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสำลีก็ได้มาแล้วนะคะ ชาดา กล่องที่ได้มาก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมา unbox พร้อมๆกันนะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าสำลีจะได้เมล็ดกาแฟแบบไหนมาบ้าง นะมาเลยมาเลย และนี่นะคะก็คือ KOPH Box ของสำลีค่ะ เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลย นี่สำลีจะได้กาแฟอันไหนมาบ้างนะ ตื่นเต้นจังเลย จริงๆรู้แล้วแหละว่าจะได้อะไร แต่ว่าตื่นเต้นอะเวลาที่เราได้ของจริงอะ ทาดาดา ทาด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 า เขาก็จะมีโปสการ์ดนะคะ บอกว่าทาง KOPH จะมอบรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายเมล็ดกาแฟทุกๆกล่อง เพื่อส่งเสริมการศึกษาของเด็กด้อยโอกาสในชุมชนในชนบทต่างๆ ขอบคุณที่ร่วมมอบสิ่งดีๆคืนสู่สังคมไปกับเรา อุ้ยน่ารักมากเลย อันนี้นะคะ แล้วก็จะ <laughs> มีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มี กระดาษห่อนะคะปึ๊บ นะ แล้วก็มีเมล็ดกาแฟนะคะ 4 อย่าง นี่ เฮ้ย มีอะไรอ่ะ ถุงแดงๆ ก็เป็นเมล็ดกาแฟเหมือนกันค่ะ โอเค จากสีที่นะคะ แล้วก็การ์ด เมล็ดที่สำลีได้นะคะ ก็ได้เป็นเมล็ดเชียงใหม่ Panama เชียงราย แล้วก็ Rwanda นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกาแฟจาก4เมล็ดที่สำลีได้จากกล่อง KOPH Box กันดีกว่า และเมล็ดกาแฟนะคะ ที่เราจะเลือกมาทำกาแฟดริปในวันนี้ก็คือเมล็ด Panama นะคะ แล้วก็เมล็ด Rwanda นะคะ เมล็ด Rwanda นะคะ มาจากโรงคั่วจากัวค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามี taste note นะคะ เป็น herbal blackberry นะคะ green tea แล้วก็ floral ค่ะ acidity นะคะ เขาให้อยู่ในระดับที่ 3 ค่ะ แล้วก็ body อยู่ในที่ระดับที่ 3.5 นะคะ แล้วก็ความหวานให้อยู่ในระดับที่ 4 เลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวที่ 2 นะคะ เป็นเมล็ด Panama ค่ะ มาจากโรงคั่ว 9495 Coffee Roaster นะคะ ซึ่ง Taste Note เขาก็จะมีเมลอน ginger floral ลิ้นจี่ แล้วก็พีชค่ะ ความเปรี้ยวนะคะ เขาให้อยู่ในระดับที่ 3.5 ค่ะ ความ body นะคะ เขาให้อยู่ในระดับที่ 2 ค่ะ แล้วก็ความหวานเขาให้อยู่ในระดับที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง 2 ตัวนี้กันนะคะ ในวิธีการดริปค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดมกันก่อน ลิ้นจี่กับพีชมาก่อนนะคะ ตอนที่ยังเป็นเมล็ดอยู่เดี๋ยวเราจะตวงไป 6 กรัมนะคะ เมล็ดก็คือให้ดูเมล็ด นี่ เมล็ดก็คือทุกอันสม่ำเสมอกันนะคะ นี่สวยมาก โอเค แล้วก็ตัวที่2นะคะ จะเป็น Rwanda นะ เราลองดมดูก่อนว่ากลิ่นเขาจะเป็นยังไงตอนที่ยังไม่ได้บดนะคะ เราได้เป็นกลิ่นชา อันนี้กลิ่นกรีนทีชัดมากค่ะ เราก็จะชั่งไปนะคะ เอ้า ตาชั่ง error โอเคได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา2ตัวนี้ไปบดกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราเอาไปบดกันค่ะ นี่นะคะ เราก็ไปทำการบดมาแล้วนะคะ กลิ่นหลังบด ตัว Panama เขามีความลิ้นจี่ชัดนะ ส่วนตัว Rwanda นะคะ เขาจะแบบ floral แล้วก็มีกลิ่น green tea ชัดมากๆเลยค่ะ โอเค เราจะมาลอง Rwanda กันก่อนเลยค่ะ วันนี้มีสูตรพิเศษนะคะ สูตรใหม่มาบอกเพื่อนๆค่ะ โดยที่เราจะดริปที่ ratio 1:12 นั่นเอง
สำหรับสูตรดริปกาแฟ Rwanda นะคะ วันนี้เราจะใช้ ratio ที่ 1:12 ค่ะ เราจะ pour น้ำ 32 ml นะคะ ในวินาทีที่ 0 ถึง 30 ค่ะ หลังจากวินาทีที่ 30 นะคะ เราก็จะ pour ต่อไปอีก 60 ml ค่ะ หลังจากนาทีที่ 1 นาทีครึ่งนะคะ เราก็จะ pour ไปอีก 60 ml ค่ะ แล้วก็เมื่อ 2 นาทีนะคะ เราก็จะ pour อีก 40 ml ค่ะ เพื่อสกัดความเปรี้ยวหวานขมในกาแฟนะคะ และเราจะจบ part ที่ 2 นาทีครึ่งนั่นเองค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะดึงความเปรี้ยวความหวานออกมาเยอะค่ะจากกาแฟค่ะ
กาแฟของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องชิมต้องดื่มน้ำก่อน กลิ่นชาชัดค่ะ taste note ชาชัด เวลาที่ดื่มเข้าไปแล้วอ่ะสำลีรู้สึกได้ว่า body หนัก หวาน ตอนที่กลืนน้ำลายนะคะ ส่วนความเปรี้ยวไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก ก็ตามที่หน้าซองบอกว่าเปรี้ยวแค่ระดับ 3 ถ้าเอาไปดื่มเป็นกาแฟเย็นเนี่ยน่าจะสดชื่น เดี๋ยวไปลองกันค่ะ และนี่นะคะน้ำแข็งค่ะ เดี๋ยวเราลองกัน ว่าถ้าดื่มแบบเย็นแล้วจะเป็นยังไง ดื่มแบบเย็นนะคะ มีความ หวานนำมาก่อนเลย แล้วก็เปรี้ยวนิดๆ เนี่ยทำเป็นดริปเย็นอร่อย แต่ว่าไม่ใช่ว่าดริปร้อนไม่อร่อยนะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ และก็แล้วแต่ความชอบ แต่ดริปร้อนนะเขาจะมีความ body หนักที่โดดเด่น อร่อยอร่อย ด้วยความที่ ratio เราต่ำด้วยแหละ มันก็เลยมี body ที่แบบโดดเด่น นี่นะคะ Rwanda มีความ floral ขึ้นจมูกด้วย เยี่ยมเลยค่ะ มาต่อกันที่อันที่2กันดีกว่าค่ะ อันที่2นะคะ จะเป็น Panama ค่ะ
เราก็จะใช้ ratio ที่1ต่อ12 เหมือนกันค่ะ กาแฟที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็ปริมาณ 16 กรัมค่ะ เราจะเริ่ม pour น้ำนะคะ ในวินาทีที่0ถึง30 ค่ะ ที่ 32 ml นะคะ แล้วเมื่อ 30 วินาทีนะคะ เราก็จะ pour ต่ออีก 40 ml ค่ะ เมื่อ 1 นาทีครึ่งเราก็จะ pour ต่ออีก 80 ml นะคะ และเมื่อ 2 นาทีเราก็จะ pour ต่ออีกที่ 40 ml ค่ะ สูตรนี้นะคะเราก็จะให้จบที่ 2 นาทีครึ่งเช่นเดียวกันค่ะ สูตรนี้จะเห็นได้ว่า part ที่ 2 นะคะ เรา pour ไป 80 ml pour เพื่ออะไร pour เพื่อดึงความหวานจากเมล็ดกาแฟออกมาให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ เราต้องการที่จะให้เมล็ดกาแฟและการดริปครั้งนี้เนี่ยออกมาหวานค่ะ นี่นะคะก็จะได้แล้วค่ะ
ลิ้นจี่กับเมลอนชัดมาก เดี๋ยวเราไปลองชิมแบบเย็นกันค่ะ นี่นะคะเราก็ได้น้ำแข็งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแบบเย็นนะคะ โอ้ กาแฟหกใส่ขา อันเนี้ยพอ ดื่มแบบเย็นอะ หวานนำ จะเป็นกลิ่นพีช จะมีพอตอนเย็นอะจะเป็นกลิ่นพีช แล้วก็ลิ้นจี่ขึ้นจมูก แล้วก็จะมีความฟลอรัลค่ะ แต่ตอนที่จิบแบบร้อน จะมีขิง แบบร้อนจะมีความขิง จะมีเทสเป็นขิง แบบเย็นก็แบบอร่อยอีกแบบเหมือนกันนะคะ และนี่นะคะก็เป็น2เมล็ดกาแฟที่สำลีมาแจกสูตรดริปในวันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะเลือกเมล็ดกาแฟที่ตรงกับ taste ของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะ บาย